บุกป่าพนาไพรไปครั้งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับใครที่ไหนติดตามต่อไป โอ้ ไอ้พวกนี้กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาบุกรุกที่ทำกิน ชะม้อมาทางนี้เว้ย มาทางนี้เว้ย แก้ว มาบุกรุกไอ้ระยำตีทำกิน กูเตือนกี่ครั้งกี่คราวพวกมึงเนี่ยมาขุดควนอะไรเป็นนาสถานที่ตรงนี้เป็นที่ของใครมึงรู้หรือเปล่า แล้วมึงรู้ไหมว่าตรงนี้ตาช่วงแกจองไว้เป็นเวลาเท่าได้แล้วฮะตึกที่นี่ในหลักฐานมีไหมก็กูบอกแล้วว่าสถานที่นี้กูเป็นเจ้าของอ่ะ แล้วนายช่วงอาค้างเงินกูอยู่ไม่ต้องมาจำเจ้าไม่ต้องมาโกงเมื่อนั้นขี้ขดขี้โกง เจ้าบ้านเดือดร้อนเป็นคนควยอ้าความทุกข์ไอ้แค่จะว่าเออเมื่อความทุกข์ของคนอื่น เออไม่ไม่ต้องเลขมากในกระดูบ้านแล้วละคอเก้าคุกไม่รู้เคยเข้ากันแหน่แหละเบาเออ เออ กันมันคิดยกกู้ชูอักเลยไม่ต้องวายกูเชี่ยงหัวเอาดวงแต่สักเดียว เคยไอ้ตรงตัวลังนามลางถ้วย เออเดินตามลังนายถือปืนนายเหลียวตาคนคน ได้ขับรถนายเหลียวภูมิแก่ตาย แต่ไอ้พี่เนียนเออนามแกงไอ้นวลนามลางถ้วยเอาไอ้เบาเอาเออฮะ สักชึกอันนี้ฮะ เอาสักคลิกเด้อ เห็นไหมกลิดคาราบาวเอาไหม ไม่เอากูมีควันลูโซ่อยู่เดียวเดียว แต่กูเที่ยงวัวเสียแน่ เลยพวกมึงที่กูบอกกี่ครั้งกี่คราวมึงไม่เคยจำ คนจนอย่างพวกมึงอะกูบอกแล้ว มึงกล้าที่จะมาต่อกรกับกูเลยมามีปัญหากับกูแล้วมึงจะอยู่ไม่ได้อะที่นี่อะ บ้านควรต่อ แม่เอ้ยมึงไม่ต้องมากูมึงอย่าคิดว่ามึงคนมีตังค์ มึงอย่าคิดว่าเงินคือพระเจ้าคนเรากว่าป้าคนเดียวกูไหวแต่คนมามาตามใจระดับระดับน้อยว่าดอ แม่นนะตกเอ้ย แล้วบางคนก็ไม่ได้คนจนท่วงความเจริญคน คนจนเลยไม่ดีเลยเหยียดพอมึงมีตังเป็นล้านกูตามดีกว่าข้าวสารแกมึงกินเคยทำหน้า กว่าป้าถ้าคนจนเราไม่ทำหน้าเด็กก็ตายโอ้ไอ้คนรวยเออ บอกแต่ว่าคนมีตังอยากกินข้าวสารคนจนทำหน้าจ้าจริงเลยพัดเพชรใบห้าร้อยกิน แกงเลี้ยงใบยี่สิบกิน กว่าป้าเลยไม่เกินสามวันเลยตายโอ้ง เราคนจนไม่ปลื้มจมเออต้องเออกินจมหลดเบาหวาน แต่คนรวยกินเลยก็มันมาแล้วอาร์ตละคือเหลวเคลียเคลียเคลีย สมองคิดแต่เรื่องเย็ดนี่บูรวยเนี่ย พอเราไปค่ายยางในลาดเลยลูกเออลาดเลยเลยโจ้เตตาจางไอ้พวกพี่นี่ คักทุงยางไม่แห้งไอ้ตรงอักชิกโลอะปลากาคือแหละเคลียเคลียเคลีย พออยู่เป็นสิบปีเป็นน้ำมาปรึกเตียว่าลุงยกขึ้นเดินในลาดตุงเตงตุงเตงยัดแม่ลักทุบวัวเดี๋ยวนี้ เฮ้ยโอมจำปาเลือเอ็ดวัวหนองยิ่งเออ ส่งกันมาเล่สักยุ่มที่ <laughs> เอ้ยมึงงันไปเรื่อยคุณพล มึงอยากคิดว่ากูกลัวปลดเกษียณแล้วมึงย่อยชาวบ้านนับถือมั้ง มึงจะไงกับกูเอ้ย เออ เอาไว้บ้าเอาเอา มึงแน่เออเอา อย่าดังเร่ง บ้านคนเยอะแถวนี้เขาจะรับรับมาเฉย แม่ควายนกูตุบวัวสักที เออมึงสนุกให้พอเดี๋ยวกูจะจัดการกับพวกมึงลากคอพวกมึงเข้าคุก กูมีสมัครพรรคพวกเยอะกูเข้าได้ทุกสังคมนะทุกหน่วยงานกูดูแลด้วยเงินวาด เออบอกเลยว่าคนดีทำดีทำอะไรแกไม่ต้องโทษเท บางครั้งคนเราโทได้แต่อย่าถอย ถึงคนแท้ไม่ท้อก็บอกว่าคนท้อก็ต้องเอ้ย คนแก่ทอนคือคนแก่ไม่ไอ้ไรก็ก็ว่าคนแท้คนไม่ท้อคนแก่โตคือคนไม่แท้ แต่นี่อันแต่เรื่องเปรตเปรตเลยกูไม่กลัวอ๋อวะอ๋อวะ อ๋อวะเจ็ดผมข้ามาจากช่องคนไอ้แก้วต้อยไป รู้ต้อยถึงไหนว่าหมดยวกเลว ตัดมาเก็ตต้น <laughs> ต้นนี้อย่าว่าเพื่อนแล้ว เอ้ยอยากอีตายยวกกรุงเทพแล้วเผาเผาพงพง เออ ตั้มพอได้นี่แม่เอ้ยแล้วไม่ได้ปาดปิ้งเคยได้ปืนตีทุกวันกัญชายาบ้าป้องก้าวเยาวชนเสียคนมัดปล่อยไรเพราะโบโซเนียนแก่กับทาง ถ้าไม่เยาวชนติดยานักการเมืองตีผ่านมาคณะบริหารรัฐบาลส่วนมากแล้วชาวบ้านเดือดร้อนปล่อยไรเพราะได้แต่แก่ตัวไม่รู้จักแก่ค่อย ถ้ารู้จักแก่ค่อยบ้านนี้เมืองนี้ไม่เดือดร้อนแต่พลัมแต่แก่ตัวเออ แล้วคนไม่ปกป้องแต่คนรวยกับคนจนเคยไม่แก่สนใจอันสมัยคนไม่ได้เลขสมัยนี้ ตอนเขาชุมนุมไอ้แกเวอร์แม่ยายกูมากรุงเทพไม่โหลดใส่หนังเป่านกวีนาตีวีปรีดปรีด กูซื้อนกวีได้วันเจ็ดด้วย แม่ยายมึงปรีดปรูใส่มาเกาจุกเนยเลย เสือไอ้ไม่หนาวตาเด่นบ้างจุกได้แล้วเด่นเด้อ แต่ตอนนี้ไม่เลวเลยกูบอกเลยว่าคุณเต้ยต้องรักกัน อันนี้อันสมัยพันธมิตรปิดสนามบินสมัยพันธมิตรปิดสนามบิน กูซื้อเสื้อช่องตัวว่าเจ้าใส่เสื้อเรื่องกินข้าวพันธมิตรวันเสียงพันธมิตรเลี้ยงข้าวไม่ทันกูทอดเสื้อเรื่องออกใส่เสื้อแดงไปกินข้าวนอโปช วันเย็นกูทอดเสื้อแดงออกใส่เสื้อเลือกมาโดนกับพันธมิตรลุงชาววันคนลาวลืมทอดเสื้อเลือกไปกินกินข้าวกับโบเสื้อแดง เจ็ดแม่โบนุ่มทุบเดี๋ยวคลานมาอยู่กู เออ ตั้งทีนี้กูเครียดอยู่นายคุณพลนะมึงอย่ามาตะปอได้ไอ้จัดชาวบ้าน เออ เครียดเรื่องอะไรเลยโอ้ควายไม้บ้านพี่น้องไม่จะได้พึงกูยังไม่ได้สร้างตี เออควายไม้บ้านโอ้กินเล่ป้าลูกเมียขึ้นนอนดุดเดเสียช่องอาทิตย์ นุกอีตายนอนบนดุดยกขึ้นเอาเมียโยงโยงโยง รถป้านปลือปลาปลือปลารถตายเพลลูกเฮ้ยก็น่าก็แม่มลูกกูยกขึ้นไปเอาไปมาคว้างรถหน่วยให้ ไปเลยไปแกก็เขียนว่าเครื่องจักรกำลังทำงาน อืม โอ้นาล่วงราเชนกิ่งทองปลิงตายร้อยร้อย นะครับเออนี่มีเอ่อข้อเพลงขึ้นมา เอออ๋อครับครับครับ อ๋อจานซี่ส้มกับเออเฟนเออครับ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 เพลงตายร้อยร้อย เออไล่ผู้นานเพลงราชินเนี่ยหนังเอียดนุ้ยทำเพลงกับราชินสักชุด ทำสักชุดเออ เออชื่อชงอะไรก็ ชงจิปทะทีวี จานดำชงหนึ่งที่เก้า เออแล้วก็จานส้มไอพีเอ็ม ชงเจ็ดซี่ ชงชูตายโดยราเชนกิ่งทอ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 ง พวกเราที่มาน้องก๊อบก็มีคลื่นทีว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 ี ก๊อบเป็นคนน่ารัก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  เป็นคนรูปหล่อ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  ก๊อบนี่กรรมการติดต่อหนังตะลุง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  อะไรเสียงเอโก้คำเดียวพอ ก๊อบเป็นคนน่ารักรักรัก คำเดียวก๊อบเป็นคนน่ารักรักเป็นคนรูปหล่อหล่อพร้อมด้วยน้องโอโอติดต่อหนังมาแสดงแดง ก๊อบเป็นคนกลางคืนไม่เที่ยวเที่ยว เหล้าไม่กินกินถึงกินก็ไม่เมาเมา ก๊อบเป็นคนรักเมียเมียเมียน้อยไม่มีมี รวยเลยเสียงไอ้โก้ เออกูควักไว้ก่อนค่อยเวลาสามวัน ถ้าพวกมึงไม่จัดการนะถ้ายังมาบุกรุกสถานที่ตรงนี้แล้วพวกมึงอะ บอกให้รู้ว่าอยู่ที่นี่ลำบากควักไว้ก่อนไปไอ้สมองครับ แต่กูควักไว้ก่อนขวาผ้าโบโซ เดี๋ยวได้รู้สึกเออไม่ต้องควักไว้ก่อนเราเลยเอาวะเอาวะเออ รบกับกูอย่าผมอย่ารบเราพนันพนันอะไรพนันแม่มึง ไม่ความว่าปลื้อถ้ามึงเปกูแม่มึงเป็นเมียกูเอาไหมเออถ้ากูเปแม่กูเป็นเมียมึงเดี๋ยวถ้ามึงเปกูกูโยมเป็นผัวแม่มึงเลย เออมีจดหมายข้อเพลงขึ้นมานะครับอัลบั้มซ้ำไหนนั่งชื่อเพลงเรื่องผัวเรื่องเมีย เออเดี๋ยวจะได้เพลงนี้นั่งยัดหนุ่ยลงขวบซี่ภรรยา เรื่องผัวเรื่องเมียนะเพราะฉะนั้นได้นักร้องยิ่งเชิญมานี่ก่อน ได้สักเพลงลูกไปรับเพลงอยู่ในรถตู้ด้วย คุยวากระเบิดอยู่ไอ้บาทหลวงกัน เคยเมียกลัวเล่นเควสก็กินมากกว่า มามามาน้องพรขึ้นมามามาเรื่องผัวเรื่องเมีย หน้าภาคตืบนะโอ้ไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยนั่งยิ่งผลทีบตัดซีสิ้น รู้ตัวด้วยกลัวมาเล่นแค่นี้สักทีอัน โรยไม่เล่นโอ้โรย นี่ไม่ได้เล่นไล่วันเหลียวกู โตคำรับแล้วโตคำรับแล้ว ได้มานอนอาพาธไม่นัดกูรับแล้วโตคำเล่นนี้เล่นนี้กว่าป้า อย่าว่าแต่กูเลยแปลนี้ครับ <laughs> เอ๊ นั่งยิ่งพลเตียบสติสิ้นเออ เออสักเดียวกูตีโคลงมึงโรงปลิงนะ ลูกเบ้ากูนวดจีรพัฒน์กูถือว่าเออโอ้คนซื้อตอนนี้ผมใหญ่เสียชื่อ ตีโคลงในโคลงเออเดี๋ยว ใช้ไก่ว่างกูเตรียมอย่างโคลงเนี่ยรู้ นี่ตัวเจ้าไปเพชรโคลงจันเลวแล้ว ตัวเจ้าเล่นโจเย้ยนงเชียน คงทิศพาไปบริษัทลาลินอัศวินกรุ๊ปทัว ตัวเจ้าไปพบกับพ่อแม่พี่น้องเฟรชคลองจัน เวทีคอนเสิร์ตของบาวีจอใหญ่พรุ่งนี้พบกับท่าน ในโลกเช่เล่ที่ ดังมันตาใจดุมจำปาโตดเดี๋ยววะ ลูกลอยลูกลอย ไอ้ยะ ลูกหลางลูกหลาง ลูกคอกลูกคอก โอ้มดังดีหนู ดังหน้าทวดปลากินนะได้มังเจเบอร์ที่ ชายควาที่ชอตงตาดังจงขอขาอยู่จูตุงจำใจโตที่จ่าโตตุงตัวใจแดงตรงจิงจงโงโคจีเจ้า กาดิงจางจงโตยจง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  ได้ปีนเลยกู ที่ได้ไล่จังว่า อีสั้นเจ้าติดโตกูกลับจากกรุงเทพเลยไปตีไอ้ลุงคงคงก้าวทุ่ง ที่ได้จังว่าลุงคงได้ลงเล่ที่ เฮ้ยยะ เอาจังว่าระบงระบง ข้อมาเลยเกลเอาชัดชา เอาชัดช้ามันมันเลย เลี้ยวเร่งเต้นไม่ตันสลูชัดช้า ขอบคุณมากน้องเออขออนุญาตน้องเออตดสักทีก่อน เก่งบุ้งกันนะ ให้ไปเดี๋ยว เออมีความสุข ไอ้กัจจวานมันว่าคว้าควายคนคว้าป้ากลัวเพื่อนเลยยู่ปลื้อกับคนนี้บอกเลยว่าเล่นกับปากเหยียดพอกระจุนเลยเล่นกับปืน เหยียดผมโป้งมากับโป้งไปไอ้แก้วกลัวเพื่อนบ้านนี้เมืองนี้อยู่ยากกับคนเลวเล่นกับปืนเออ แล้วไม่ต้องกลัวเดือนสิบถือว่าปู่ย่าตายายกูมาเยี่ยม แกคุ้มครอง เนี่ยคนอยู่ใต้อยู่แก่กลางล่วงพอก็เดียว ตัวจริงมาเร็ว ให้มาคนตกเพิ่งมาถึง ติดคนไง ตามรถเครื่องว่ามาส่งในรามเอาตาได้มอเตอร์ไซค์ว่าเอาซ่องลอยกูเสียสี่ลอย ใส่กันเกี่ยวเมาไม่รู้เองต่อกลางคันหนึ่งแล้วนำทางมา เนี่ยไอ้ต้องไม่ไกล ไอ้ต้องควางควางนะพี่รู้จัก ต้องเออลูกกับ ลืมแล้วว่าหนุ่ยพอเต้ามึงเดือนสิบกลับมาแล้วพอเต้าเออเหยียดแม่บอกเบยกูพิษไอ้มาเหยียดแม่ม เพลนนี้ตายไปเร็วตามมาพลาดลูกล้าน ชาดูบาท แม่จำพอกลาดมบาจูจุนมังไม่รู้ ทำพอเต้าต้องกลับไปกินแก่บ้านปักตาย บายดีนะลูกนะบายดี ยางแก้วกี่แป้นวังนี้เป็ดสิบแป้นสิบมาตน ออกร้อยน้ำยางเก็บลำกระสวดเปื่อนกันเลย ก็กูตนเดียวเจ็ดแป้นน้ำยางออกไม้เหลือได้ไม้ดันเจ็ดแป้น กูไม่ออกกูใกล้ตนอย่างเลือดแต่หัวโต แต่เชื่อว่ามึงบวชได้กูสักทีเร็วลูกบวชตีงเร็ว เฮ้ยไปตรวจสอบวิ่งแกตายแกวกูบวช ซอยนาบาวันแกนำไหว้ปลาคนในอ่านก็ลุยไม่ฆ่าจีฆ่ากูอะ แกว่าปลื้อแกว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญวะ พอแกว่าข้าแต่พระสงฆ์แกไปกูวิ่งทุ่มยามอะ คนก็ลุยไม่ฆ่าจีฆ่ากู เลยแกอ่านประวัติผู้ตายปืนเปในอ่าน แกอ่านว่าปลื้อแกว่าผู้ตายลูกขาวปืนนะ เมียชื่อเม็กที่ใส่ลูกปืน ลูกมุ่นคนสุดทองปืนเหลาวอะ เออปืนเป็นเออมีลูกชื่อเอ็มอายุที่บอกอ่าเอ็มที่บอกอะ ปืนเปปืนเปไอเอ็มมีลูกสามคนคนน้องสามขวบคนกลางห้าขวบคนหัวปีเจ็ดขวบปืนไอ้ร้อยสามห้าเจ็ด ปืนเปกว่าฟ้าอืม เออไปลูกเอ้ยทำบุญสุนทานพอจะได้ไปเป็นสุขเป็นสุขลูกนะลูกหลานทุกคนแก่มาในงานก็ถือว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีงานรับตายายค่อยได้แต่ความเจริญ นะโปเต้าไปเกิดนั่นแหละเจ็ดเดือนทิพย์ไปเกิด หลวงทางเร็วไปเกิดไม่ที่มีช่องทางอยู่ถึงอันอย่าลงทางหลังรูดำดำมันทางไปขี้อ่ะไป ทางไปเกิดอยู่ข้างบนแควกเหลวโลด ป่านนี้ไปเกิดได้ไหมป่านนี้รูบูดเลยคนไปเกิดตัวเจ้า นะ ไปตาอืม ไปช่องที่ที่นะเออเดี๋ยวตามมาทางนี้นะอืม กูให้ของดีมึงมั่งนะเพื่อได้ต้อง ว่าเพื่อก็ ดังเลยไม่ได้ยินบอกดังเดียวเด็กเขาจะ ไม่ได้ยินโอ้ บอกแต่มึงอย่าบอกใครนะกับเจ็ดแม่ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เอ้ยต้อง เอ้ย กูคลองปอเต้าไอ้ตองไอ้กอกดีกู มึงได้เลยเกลแกให้วิชาให้ตัวให้ตัวได้เออสุดยอดนักรานาบ่เมียตามเลยไอ้ตัวใหญ่เมียอ้าปอบ ลงเล่ เสียขาตังครูส่งลอยกูให้ตัวเล่ ให้ตัวไม่ได้ก็ตังกลับเออเงาส่งลอย อืมลงเล่โอ้ชิสบัญญาบาที่จะฟันใจที่ปัจจัย ให้เลย ให้ตัว น้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าหายตัวนี่ เสียเปล่าหายตัว อย่าว่าให้ความก็ได้กู เสียตังค์ไก่ปลีดนี่เปล่ากูกว่าป้า <laughs> เอ่อตามคณะกรรมการตกลงเที่ยงครึ่งนงแล้วพบกันไม่โอกาสหน้า โชคดีมีความสุขทุกๆคนน้องๆที่น่ารักหนังเอียดนุ้ยโชคสาวหน่อยกราบขอบพระคุณท่านครูบาอาจารย์ท่านอธิการบดี